โอ้ กล่องแดงๆมาแล้วนะจ๊ะ ตามมาให้นิดหน่อยนะคะ ตามสัญญานะคะ กับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับแฟนเพจร้านhathaifishing Sukhumvit 85 นะคะ โอ้โหหนูรับออเดอร์กันไว้นะคะ ก่อนสงกรานต์นะ หลังสงกรานต์ตามมาให้ได้นิดหน่อย แล้วก็จะน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายก่อน หมดยาวนะคะ หมดยาวไม่มีอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่รออยู่รีบนะคะ รีบนะคะ สั่งด่วนๆนะคะ ได้มาไม่เยอะนะคะ มีมาแค่3เบอร์นะคะ เบอร์หนึ่งมาไม่ถึง10ตัวด้วยซ้ำนะคะ หนูเก็บให้ลูกค้าที่โอนมัดจำไว้ให้แล้วนะคะ ประมาณ 6-7 คนนะคะ อันนั้นคือแยกไว้ให้แล้ว ไม่ได้รวมกับยอดนี้นะ จะได้ไม่งงกันนะคะ ไม่ต้องกลัว เราแจ้งไปแล้วนะคะ มา เรามาเริ่มกับเจ้า BG Daiwa MagSeal เบอร์ 4,000 5,000 และ 6,500 กันดีกว่านะคะ 3 จุดเด่นหลักที่ทำไมคุณถึงนิยมนะคะ กับเจ้า BG Daiwa ตัวใหม่นะคะ นอกจากมันจะเป็น BG Daiwa ปีโมเดล 2020 ใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ ไม่มีโมเดลใหม่ไปกว่านี้นะตอนนี้นะคะ ยังอีกยาวหลายปีเลยนะคะ กว่าจะออกใหม่อีกรอบนึงนะคะถามเลยว่า สไตล์โฉบเฉี่ยวระดับนี้นะคะ ดีไซน์ระดับนี้นะคะ สเปคหลักหมื่นนะคะ กับคำว่า MagSeal นะคะ หลายคนถามมาเยอะมาก MagSeal คืออะไรครับพี่หนูจะบอกให้นะคะ ระบบ MagSeal คือระบบกันน้ำเข้ารอก ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของไดว่านะคะ ซึ่งมีในรอกหลักหมื่นขึ้นนะคะ หลักหมื่นขึ้น ของค่ายอื่นก็มีนะ สเปค ระบบเนี้ย แต่เขาไม่ได้เรียกชื่อนี้นะคะ ก็มีในรอกหลักหมื่นเหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์จะหล่อสู้เจ้าตัว BG MagSeal ไม่ได้เลยนะคะ หนูบอกเลยนะว่าดำแดงขีบเนี่ยมีทุกตัวเลยแบบโอ้โห โคตรโฉบเฉี่ยวนะคะ 3 จุดเด่นหลักที่ทำไมคุณต้องซื้อ BG MagSeal นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารอก ไดว่าเกรดพรีเมียมนะคะ ตั้งงบไว้เป็นหมื่นนะคะ บอกเลยว่าจบที่ร้านhathaifishingไม่ต้องถึงหมื่นนะคะ ราคากลางพันหลักพันเท่านั้นนะคะ หล่อๆพร้อมประกันทุกตัวนะคะ ของใหม่มีประกันทุกตัวคือร้านเราก็ขายแต่ของมีประกันตลอดนะคะ ประกันบริษัทไดว่าเซโกะนะคะ เป็นการ์ดรับประกันแบบแข็งเป็นการ์ดเลยนะ ไม่ต้องออกเป็นกระดาษกันแล้วนะคะอ่ะ บอกว่าจะบอกไปแล้วใช่ไหมว่า3จุดเด่นหลักคืออะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักที่เห็นได้ชัดนะคะ นอกจากดีไซน์จะโฉบเฉี่ยวรุ่นใหม่แล้วนะคะ ทำไมเราถึงต้องเล่นตัวใหม่รู้ไหมคะหนึ่งนะคะ body เป็นอลูมิเนียม body นะคะ นี่เห็นสีดำๆอย่างนี้ไม่ใช่กาไฟนะจ๊ะ เป็นอลูมิเนียม body นะคะสองนะคะ หันมา ที่ขารอกนะคะ ขารอกก็เป็นอลูมิเนียมกึ่ง CNC ทั้งชิ้นนะคะ เวลาเราจะพับขาเจ้าตัวนี้นะคะ จะต้องใช้การถอดออกมาเลยนะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือ เวลาคนเล่น BG ตัวเก่าน่าจะเคยกันอยู่เนาะที่ฝาครอบมันแตกนะคะ ฝาครอบเขาเป็นพลาสติกตัวเก่าอ่ะตัว30ปีที่แล้วนะคะแตกอ้าวทำไงล่ะเนาะไปอัดใหญ่ๆแล้วนะคะโอ้โหเจอเจ้านี่เข้าไป CNC กึงมาเลยนะคะแล้วน้ำหนักเบาด้วยข้อสำคัญดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวนะคะ นี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะใช้กันอย่างเดียวแล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นที่3นะคะสำหรับลูกค้าที่ถามมันเข้ามาเยอะนะคะว่าพี่ครับ มันหมุนเปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวายังไงนะคะไม่ต้องตกใจนะคะกับเจ้าระบบ Magsealed ตัวใหม่เดี๋ยวนี้ไดว่าเขา ออกแบบมาเพื่อรองรับ ความเป็น New Generation นะคะเขาจะมี อันเนี้ยเวลาเราถอดตรงนี้ออกมานะคะมันจะมีซีลยางสีดำๆอยู่นะคะไม่ต้องตกใจนะเอาเล็บแงะแล้วดึงออกมาได้เลยเอามาสลับอีกด้านนึงนะคะก็เปลี่ยนขาหมุนได้เหมือนสปรินท์ทั่วไปเลยนะคะแต่จุดเด่นก็คือตัวซีลยางเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ที่เขาออกแบบมานะคะเพื่อทำให้ บีบเข้าไปเวลาเรา ใส่ขาหมุนเข้าไปปุ๊บนะคะมันจะบีบเกลียวเข้าไปใช่ไหมบีบกับยางทำให้น้ำไม่เข้าห้องเครื่องเลยนะคะ ตัวนี้นี่ไดว่าเขาภูมิใจนำเสนอมากนะคะเป็นรุ่นที่แบบ สร้างชื่อมากนอกจากราคาจะไม่แรงแล้วดีไซน์จะโฉบเฉี่ยวแล้วน้ำหนักจะเบาแล้วสเปคจะดีแล้วนะคะ จุดเด่นหลักๆที่บอกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบกระแทกใจหลายๆคนนะคะอีกจุดหนึ่งที่หนูบอกว่ากระแทกใจแน่นอนก็คือเรื่องดีไซน์นะหนูชอบมากเลยนะคะดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะเป็นดำขีดแดงนะคะโอ้โหหล่อๆแล้วไม่ใช่แดงแบบ แดงแดง no name ด้วยนะแดงแบบแดงหรูหรานะคะอ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะหนูว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการตัดสินใจของใครหลายๆคนแล้วแหละเชื่อว่าหลายๆคนที่ตามช่องของร้านhathaifishing Sukhumvit 85อยู่ก็น่าจะเคยเห็นเรารีวิวกันแล้วอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจาะสเปคแต่ละเบอร์กันแล้วกันนะคะที่บอกว่าสเปคหลักหมื่น ราคาหลักพันนี่จริงหรือเปล่าหลอกก็เปล่า หลอกก็เปล่านะคะไม่รู้จะหลอกไปทำไมนะคะเพราะว่าทางร้านเราก็ขายไวหมดไวตลอดนะคะ ตัวเนี้ยกระซิบนิดนึงนะเบอร์ 4,000 เนี่ย 3990ยังไม่ถึง5เลยค่ะพี่3990ได้ของแท้พร้อมใบรับประกันทุกตัวนะคะ ก็ทางร้านหาไทยเราขายเฉพาะของแท้อะเนอะมันก็ไม่รู้จะบอกยังไงว่าทำไมราคาถึงถูก กว่าที่อื่นอย่างหนึ่งที่เราทำพยายามจะทำให้ลูกค้าก็คือการ support ของนะคะคือสั่งจำนวนเยอะหน่อยลูกค้าก็จะได้สิทธิ์โปรโมชั่นตามเราไปด้วยนะคะเราก็จะเอาตรงนั้นแหละมาเป็นส่วนลดให้กับลูกค้านะคะซึ่งตรงจุดนี้หนูว่าลูกค้าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันกับทางร้านเราเนาะ มาดูสเปคใกล้ๆกันนะคะ เจ้าเบอร์ 4,000 เนี่ยบอกเลยว่าขายดีมากสำหรับลูกค้าสาย cast นะคะสาย cast ก็ใส่กับคัน Nitto cast นะคะ 7.6 ต่อโคนอย่างเงี้ยใส่กับ weight 15-30 ก็ได้ 12-25 ก็ได้ถ้าบางคนกลัวแข็งไปแต่ถ้าถามหนูอะใส่ 15-30 หรือใส่คัน jigging ที่เคยจัดชุดให้ลูกค้านะคะก็ PE 24เนี่ยจะหล่อมากหล่อกระชากไตกันเลยทีเดียวนะคะในรอกไดว่าสเปคหลักหมื่นแต่ราคาหลักพันเฮ้ย เดี๋ยวนี้ร้านหทัยเราก็จัดแต่ของดีๆให้ตลอดนะคะไม่ต้องไปซื้อมือสองกันแล้วนะคะบางคนไปโดนปั่นมือสองมานะคะเกือบ 3,000 ได้มือสองรอก10 กว่าปี20 กว่าปีที่แล้วนะคะมันก็ดีนะคะแต่ว่าเก็บใช้เนี่ยเวลามาใช้มันอาจจะหงุดหงิดหน่อยเนาะเพราะว่าลูกปืนมันก็ไม่ลูกปืนใหม่ มีความดุ้งมีความแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยนะ ดีไซน์ก็อาจจะแบบสู้ไม่ได้นะคะแต่ตอนเนี้ยเรามาแบบสเปคหล่อๆมาแล้วนะคะรอบเกียร์ 5.7 ต่อ 1 รอบนะคะน้ำหนักรอกเพียง435 กรัมเฮ้ย ตัวขนาดนี้หนักแค่4 ขีดกว่าโอ้โหแม่เจ้า ถือว่าเบาเลยแหละค่ะพี่ต้องเรียกว่าเบาไม่ได้เรียกว่าหนักเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยกำลังเบรกอยู่ที่8 กิโลนะคะหรือ 17.6 ปอนด์นะคะแขนกว้างถึง101 เซนติเมตรอัตราการกว้างนี่แบบ หมุนแล้วไม่เหนื่อยนะคะอัดปลาสนุกนะคะลูกปืนสแตนเลสของไดว่านะคะ6+1โรเตอร์1นะคะเป็นสแตนเลสหมดเลย จบคำถามว่าตัวนี้ไปทะเลได้ไหมคือเขาทำมาเพื่อออกทะเลเลยค่ะพี่ต้องบอกอย่างนี้มากกว่านะคะ เห็นไหมตามที่หนูบอกเลยว่าขนาดตัวเนี่ยเขาเหมาะที่จะใส่สายประมาณ PE 3 PE 4นะคะสำหรับลูกค้าที่เล่น cast หรือ jigging นะคะอยากได้รอกสเปคสูงๆแบบใช้กันยาวๆนะคะขายต่อได้ราคาแน่นอนนะคะปล่อยเมื่อไหร่ก็ออกนะคะหนูว่าไม่ค่อยมีคนปล่อยหรอกมีแต่คนเขาเก็บกันนะคะเพราะมันหายากนะคะแล้วยิ่งได้ของแท้ราคาประหยัด safe ด้วยเนี่ย คุ้มกว่าซื้อมือสองแน่นอนนะคะเพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาทเองได้มือหนึ่งของใหม่ของแท้รับประกันจากร้านhathaifishing นะคะ โอ้พูดเยอะเลยวันนี้อ่ะ PE 4นะคะจุสายได้180 เมตรเห็นไหม บอกแล้วเนี่ยว่าตัวแค่นี้ทำไมมันจุได้เยอะนะคะอ๋อสายหน้าดินก็นิยมกันนะคะพวกลูกค้าที่ใส่คันหน้าดินไซส์8 ฟุต9 ฟุตนะคะนิยมกันมากๆนะคะ เพราะว่ากำลังเบรกเขาสูงนะคะดีไซน์เท่นะคะเอาไปวางแล้วหล่อแล้วข้อสำคัญคือ ไม่ต้องไปดูแลรักษาเขาเยอะนะคะแหมมาเราจะรีบๆกันนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวต้องส่งของรอบสุดท้ายแล้วนะ <laughs> วันนี้ส่งเยอะ แต่นี่มาก็รีบแกะกล่องเลยนะคะเปิดงานมาก็รีบส่งกันรีบทำกันเลยนะคะ body ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ body อลูมิเนียมนะคะกับเบอร์ 5,000 นะคะตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เน้นปลาบึกนะคะบอกเลยว่าเน้นปลาบึกต้องจัดเบอร์ 5,000 นะคะปลาบึกแล้วก็ลอยสายงานทะเลนะคะ นี่ สำหรับลูกค้าที่แบบชอบใส่สาย PE เนี่ยเล่นงานปลาบึกบึงสำราญเนี่ยเบอร์ 5,000 ก็เหลือเฟือแล้วนะคะ เพียงพอแล้วนะคะ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะคะ ดีไซน์สวยแขนกว้างกว้างมาก แล้วก็ knob เท่นะคะ เป็น knob ใหม่เป็นแบบทรง T-bar sport นะคะ จับง่ายไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วค่ะ หล่อแล้ว จริงๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแล้วแค่นี้ก็หล่อแล้วพอเราไปเปลี่ยนอลูมิเนียมมันจะหนักขึ้นนะคะ การใช้งานจริงๆเนี่ยหนูว่าเหลือเฟือแล้วนะคะ เหลือเฟือแล้ว นี่หมุนให้ดูนะคะ สเปคเจ้าเบอร์ 5,000 นะ ก็คือรอบเกียร์ 5.7 นะคะ น้ำหนักรอกเพียง 645 กรัม ก็ไม่หนักนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่หนัก มันหนักกว่าแค่รอกเบอร์ 3,000 แค่นิดเดียวอะ่ะ สำหรับค่ายอื่นนะ ไปเทียบน้ำหนักดูนะคะ แค่ 6 ขีดกว่านะคะ ลองเอาตะกั่วไปวางดูก็ได้นะ แค่ 6 ขีดกว่า ถ้าถามหนูสำหรับรอกเบอร์ 5,000 อัด บึกไซส์โหดๆเหลือๆเนี่ย มันค่อนข้างจะเรียกว่าต้องเรียกว่าเบานะคะ จะเรียกว่าหนักก็คงไม่ได้นะ เนาะเพราะจากที่จับมาเนี่ยตัวอื่นหนักกว่าเยอะนะน้ำหนักเบรกถึง 10 กิโลนะคะปลาเนี่ยก็คูณ 3 คูณ 4 ได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเบรกแค่ 10 กิโลเบรกเยอะกว่าชิเยอะค่ะพี่บอกเลยนะคะ เบรกเยอะกว่าชิเยอะนะคะนะ ตัวนี้แขนกว้างสูงถึง 120 เซนนะคะ ลูกปืนเหมือนกันนะคะสแตนเลส Daiwa 6+1 โรเตอร์สแตนเลสนะคะ จุสายเห็นนะ PE 65 ปอนด์นะคะ ได้ 280 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นสายทะเลที่ถามมันเข้ามาว่า มันจุใหญ่ได้สุดเท่าไหร่นะคะ PE 65 ก็คือ PE 6 ประมาณ PE 6 PE 7 อย่างเงี้ย บางคนใส่ถึง PE 8 200 เมตร หนูก็เจอมาแล้วนะคะ เขาไปใส่กับคัน 10 ฟุต weight โหดๆตีกระชากปลาแถวแบบพม่านะคะชายดงชายแดนเนี่ยเจอมาชุดเนี้ยลูกค้าสั่งกันเยอะค่ะ แล้วก็เหมาะที่จะใส่กับคัน อัดเบิก weight PE 5-8 หรือ 6-8 6-10 ก็ยังพอได้นะคะ แต่ถ้า 6-10 เลยสายโหดแนะนำให้โดดไปเจ้าเบอร์ 6,500 นะเรามาเบอร์ 5,000 กันก่อน เบอร์ 5,000 ก็จะเรียกว่าเป็นเบอร์อเนกประสงค์นะคะ ชอบโรเตอร์เขาใหญ่นะคะ แขนกว้างใหญ่ทุกอย่างแบบมี warranty รับประกันนะคะ ไม่ต้องไปนี่เลยใช้อย่างเดียวค่ะลูกค้าใช้เลย นี่แม็กซิลตีมาถึงข้างในนะคะ ใช้อย่างเดียวบริษัทเขาดูแลรักษา ดูแลคุณแบบประหนึ่งลูกค้า VIP ทุกคนนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Daiwa ของแท้นะคะ มีการ์ดมีกล่องรับประกันนะคะ เราเก็บกล่องกับการ์ดรับประกันแล้วก็ตัวรอกไว้ด้วยนะคะ เก็บไว้นะคะ มีปัญหาอะไรใช้ไป 3-4 ปีส่งบริษัทได้นะคะ บริษัทดูแลดีมาก โอ้เขามีช่างประจำนะคะ สามารถเบิกอะไหล่ดูนู่นดูนี่ให้เราได้นะคะ สนุกแหละไม่ต้องไปวิ่งหาตามร้านนะคะ อ้าวลืมบอกราคาเลย เบอร์ 5,000 นะคะหนูยังให้โปรราคาเดิมนะคะ สัก 8,500 โอ้ยไม่ใช่นะคะเอางี้บอกไปแล้วว่าสเปคหลักหมื่นราคาหลักพันเราก็ต้องจัดหลักพันให้ลูกค้านะคะเจ้าเบอร์ 5,000 นะคะอยู่ โปรเดิมไปเลยละกันจริงๆเขาให้ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเอาไป 4,190 โปรเดิมเลยนะคะให้ราคาโปรล็อตแรกเลยซึ่งตอนนี้หลายๆร้านเขาต้องขึ้นตัวละ300แล้วถ้าเป็นโปรที่หนูได้เขาได้กันนะจากเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะขึ้นกันตัวละ300นะคะกับเจ้าตัวนี้นะคะ 4,190 นะคะเบอร์ 5,000 นะ ส่วนมาถึงพี่เบิ้มของเรานะคะเบอร์ 6,500 เห็นอย่างเงี้ย แอบฮอตมากนะคะบอกตรงๆนี่ถือมือเดียวให้ดูนะคะ เบอร์ 6,500 ก็จะเหมาะสำหรับสายโหดโหดโหดนะคะโหดโหดต้องเรียกคำว่าโหดโหดโหดธรรมดาไม่ได้นะคะเห็นมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หนักอึ้งนะคือหนูถือมือเดียวได้ถ้าให้หนูพูดตรงๆน้ำหนักเขายังเบากว่า Penn Pursuit เบอร์ 8,000 อีกอ่ะให้พูดตรงๆนะคะ ดีไซน์ก็หล่อนะคะ seven bearing สแตนเลสนี่ จุสายกันมันหยดนะคะตัวนี้ใส่สายเอ็นใส่ PE มันๆนะคะ มา ความแข็งแกร่งของ body บอกได้เลยว่าสุดตัวนะคะตัวนี้นะสุดตัวนะคะอลูมิเนียม body เนี่ยซึ่งถามหนูจริงๆเนี่ยมีไม่กี่ค่ายที่ยอมทำนะคะแล้วทำแล้วสวยโฉบเฉี่ยวนะคะมีปัดตรงนี้นะคะปัดท้ายเท่มากโฉบเฉี่ยวดูมุมนี้ดิ ถือไปอวดได้สบายๆนะคะสำหรับบางคนที่แบบเอ้ยเฝ้ารอนะคะเมื่อก่อนจะเล่นรอก spin ใหญ่ๆต้องไปมอง Penn นะคะเดี๋ยวนี้บางคนเขาก็แอบปันใจมา Daiwa กันเยอะนะถ้าถามหนูหนูก็ปันใจมานะเพราะว่ามันก็ โหเขาไม่มีอะไรให้ติเลยอะตัวเนี้ยเนี่ย นี่หลายคนชอบมาลองบีบดูหนูก็ไม่รู้ว่าบีบแล้วมันช่วยอะไรแต่หนูก็ลองจะลองบีบให้ดูแล้วกัน ไม่ย้วยไม่หยดนะคะนะไม่ย้วยไม่หยดนะคะแขนกว้านทุกอย่างหนาหมดนะคะนี่หนาเงาวับแน่ เหมือนกันนะคะกัน body กันน้ำเค็มนะคะ รอบเกียร์นะคะเบอร์ 6,500 รอบเกียร์ 5.3 ต่อ 1 นะคะน้ำหนักรอก845 กรัมหรือ8ขีดนะคะก็ถ้าถามหนูมันก็สมส่วนตามขนาดตัวแต่ไม่ได้หนัก ถ้าเป็นค่ายอื่นหรือตัวอื่นเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ประมาณพันหน่อยๆนะคะแต่อันนี้ก็ไม่อยากไปบอกขนาดนั้นเนาะเพราะว่าราคาหลายๆค่ายมันก็ต่างกันอันนี้เราไปเทียบเอาเองว่าไหวไหมกับรอกที่เรามีนะคะกับตัวนี้แต่ถ้าถามหนูหนูถือมือเดียวหนูก็มันไม่ได้หนัก เพราะเวลาเราตกปลาบึกตกปลาโหดๆเนี่ยเราไม่ได้ไปถือไว้ตลอดอยู่แล้วเราไว้อัดตอนอัดเนี่ยแต่ถือว่ามันก็ยังเบาถ้าเทียบกับ เบอร์เอาง่ายๆเบอร์ 6,500 ตัวเนี้ยน้ำหนักเท่ากับเบอร์ 8,000 ถูกป่ะจริงๆถ้าเป็น 8,000 ของค่ายอื่นเนี่ยตัวเนี้ยมันตัวเล็กกว่า แกร่งกว่าดีไซน์สวยกว่าน้ำหนัก นะ เห็นป่ะ ก็คือเหมือนแบบเราไม่ต้องไปจัดชุดใหญ่อะค่ะเราจัดชุดแค่เนี้ย แต่เราตก100 โลเงี้ยก็หล่อแล้วนะคะไม่ต้องไปถือเหมือนรถถังเถอะทะนี่หล่อกว่าเยอะ อ่ะ ไปไหนแล้วอ้าวกำลังเบรกถึง33ปอนด์นะคะหรือ max drag อยู่ที่15กิโลอย่างที่บอกนะคะกำลังเบรกของ Daiwa เนี่ยเขาก็ให้มา smooth ดีนะคะไม่กินเขาเรียกอะไรไม่เบรกกระเด้าเหมือนรอกไทยรอกจีนนะคะซึ่งมันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่านวัตกรรมเขาพัฒนามาคนละแบบไอ้นี่เนาะชื่อเสียงเขายาวนานนะคะนี่หนูก็บอกไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเนาะ แขนกว้างกว้างถึง123เซนติเมตรนะคะหมุนทีนี่คือแบบประหยัดแรงเรานะคะทดแรงเราไปได้เยอะนะคะ6ลูกปืนบวก1โรเตอร์เหมือนเดิมนะคะลูกปืน Daiwa นะคะตลับหนึ่งซื้อแยกอ่ะ350นะคะไม่ใช่ลูกปืน เซินเจิ้นนะคะที่ตลับละ30บาทไม่ใช่นะลูกปืนอันนี้แพงกว่าเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่เขาให้มาหนูบอกได้เลยว่า ถูก นะสเปคถูกเลยแหละค่ะอ่ะ จุสาย PE 80ปอนด์ได้300เมตรเห็นไหมสำหรับสายแบบพวก ลอยไซส์ใหญ่นะคะออกทริปเมืองนอกหรือว่ามีกลุ่มหนึ่งที่จะนิยมมากๆนะคะก็คือตกปลาบึกนี่แหละบึงสำราญไซส์100 120นะคะ120กิโลนะคะเขาก็ใช้เจ้าตัวนี้กันเยอะนะคะบางคนเขาไม่อยากเล่น bait อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหารอก spinning ที่มันเฟืองมันได้อัดโหดได้นะคะแล้วก็ราคาจับต้องได้หนูก็ว่าตัวนี้ก็ยังต้องอยู่ในใจของใครหลายๆคนเนาะเดี๋ยวเรารีบลงกันนะคะอ้าวลืมบอกราคาอีกแล้วเบอร์ 6,500 นะคะหนูให้ราคาโปรเดิมไปเลยนะคะอยู่ที่ 4,390 บาทอุ้ย เห็นไหม โควิดมาอะไรอะไรเราก็ได้ถูกลงนะคะ คุ้มค่ามากขึ้นนะคะก็มีข้อดีข้อเสียเนาะมันมีข้อดีก็คือเราได้ถูกลง แต่ว่าล็อตหน้าๆกันเนี่ยเกือบหลายๆค่ายเขาเริ่มออกข่าวกันแล้วนะคะว่าเขาจะต้องปรับราคาขึ้นทุกอย่างเลยเพราะว่า อะไรอะเหมือนค่าขนส่งค่าอะไรเขาแพงขึ้นนะคะในปีหน้าเนี่ยหลายๆหลายๆคนต้องทำใจนะเรื่องราคาของที่จะขึ้นแพงขึ้นนะคะ เกือบทุกค่ายแหละไม่ใช่แค่ค่ายใดนะคะหนูบอกเลยเพราะว่าหนูก็คุยกับเซลล์อยู่เพราะฉะนั้นปีนี้เก็บอะไรได้ยังอยากได้แบบเอ้ยเก็บแล้วคุ้มนะคะก็แนะนำให้เก็บด่วนนะคะเดี๋ยวหนูจะลงสเปคไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีนึงนะคะอันนี้เราก็มาลองจับให้ดูว่าหลายคนชอบถามว่าตัวมันประมาณไหนนะคะดูคลิปเดียวหนูว่าจบนะคะเข้าใจตรงกันเนาะค่อยๆฟังเราก็จะแจ้งรายละเอียดไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตัวนี้ก็หล่อตัวนี้ก็หล่อเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย มันเป็นเบอร์ยอดนิยมของสายงานไม่เหมือนกันนะคะสาย jig สาย jig 24สาย cast เบอร์ 4,000 หน้าดินคัน8ฟุต9ฟุตเบอร์ 4,000 นะคะสาย หน้าดินคัน9ฟุต10ฟุตโหดๆหน่อยนะคะสายปลาบึกคัน weight 48 6-10เจ้าตัวนี้นะคะเจ้าตัวนี้ สายหน้าดิน trolling นะคะปลาบึกโหดโห ดโหดนะคะ180 120กิโลอยากจะอัดโหดโหดโหดนะคะ จุสายเยอะเยอะนะคะนี่ 6,500จ้ะหล่อๆเหลือๆนะคะหล่อๆเหลือๆส่วนเจ้าราคาอ่ะแจ้งอีกทีนึงละกันเดี๋ยวเผื่อเมื่อกี้ฟังกันเพลินๆนะคะเบอร์ 4,000 นะคะ 3,990 นะคะเบอร์ 5,000 นะคะ 4,190 นะคะเบอร์ 6,500 นะคะ 4,390 บาทนะคะทุกตัว พร้อมส่งนะคะของมีพร้อมส่งนะคะส่ง EMS ไปรษณีย์ครั้งละ50บาทนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ตัวรวด3ตัวก็ EMS 50บาทนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะทักมาด่วนๆวันนี้ที่ร้านhathaifishing Sukhumvit 85นะคะสำหรับลูกค้าทางแฟนเพจทาง YouTube ร้านหทัยนะคะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสินค้าเด็ดๆนะคะหรือถ้าจะเอาไว้ด้วยนะคะกดติดตามแฟนเพจ Facebook hathaifishing Sukhumvit 85ด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะบางทีเราก็จะแอบมีของเด็ดราคาประหยัดไปลงใน Facebook นะคะเพราะว่าถ้าเกิดของมาไม่เยอะบางตัวล็อตหนึ่งอาจจะไปลงใน Facebook ก่อนที่จะมาลง YouTube นะคะเพราะว่าไม่งั้นพอลง YouTube แล้วหมดไวภายใน10นาทีเนี่ย มันไม่ได้จริงๆนะคะ หลายคนถามว่าสั่งไม่เยอะเหรอพี่ก็หนูว่าหนูก็สั่งทีเป็นร้อยเบอร์ละ100ตัวแต่ปีนี้มันโควิดอะเด้อของเขามีแค่นี้อะ อุ้ยไม่มีอะไรจะบริษัทบอกผมไม่มีอะไรจะส่งเลยพี่ปีหน้าของขึ้นทุกอย่างเลย เนี่ยหนูต้องใช้สิทธิ์แบบใช้สิทธิ์เส้นสายในการแย่งชิงมาให้ลูกค้านะคะกับร้านhathaifishing Sukhumvit 85นะคะก็ฝากจบคลิปกันวันนี้ด้วยนะคะหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะเดี๋ยวหนูรีบลงรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีกดที่ชื่อคลิปแล้วเลื่อนลงไปอ่านที่ด้านล่างนะคะนะจะได้อ่านสเปคกันอีกทีนึงเนาะเผื่อหนูพูดตรงไหนตกหล่นไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเราก็รีบถ่ายรีบไปเนาะคลิปก็เกือบ20นาทีแล้วเนี่ยโอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ